สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
ประธานรัฐสภาสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความจริงกรณีสสเสียบบัตรแทนกันรู้ผลภายในเจ็ดวันส่วนการตรวจสอบที่มาของภาพไม่เหมาะสมที่ปรากฏในสภายุติลงแล้วหลังบริษัท แอล จี ไม่สามารถตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้เชื่อมต่อได้เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์บันทึกประวัติการใช้งานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติสามสิบสตางค์ต่อหน่วยส่งผลให้ค่าไฟฟ้างวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปรับขึ้นอีกร้อยละ เจ็ดถึงแปด ขณะที่คณะกรรมการขนส่งทางบกมีมติขึ้นค่าโดยสารรถสองแถวเป็นเจ็ดบาทมินิบัสแปดบาทส่วนบขส.และรถร่วมขึ้นสี่สตางค์ต่อกิโลเมตรมีผลวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้มิตต์ รอมนีย์อดีตผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์กวาดชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นห้ารัฐรวดคาดว่าจะได้คะแนนตัวแทนครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เสียงเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันไปชิงชัยกับประธานาธิบดีบารักโอบามาในเดือนพฤศจิกายนนี้
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพกันบ้างนะคะเขาบอกว่าตอนนี้โรคที่คนไทยเป็นมากที่สุดและนำไปสู่การเสียชีวิตมากที่สุดก็คือเรื่องของโรคมะเร็งดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากเป็นโรคนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าล่าสุดมีการค้นพบมาแล้วนะคะ บางส่วนว่าสาเหตุของการเกิดเป็นมะเร็งนั้นเกิดมาจากอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบร่วมกันรวมถึงวิธีการป้องกันถ้าใครไม่อยากเป็นมะเร็งด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษกันก่อนค่ะ
โรคมะเร็งถือเป็นสาเหตุหลักที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ในแต่ละปีมากที่สุด ทำให้บรรดาแพทย์ทั่วโลกต่างวิตกและหาวิธีการรักษา ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแผนทางเลือก เพื่อหวังพิชิตชีวิตของผู้ป่วย ให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง แต่ดูเหมือนคงจะเป็นเรื่องที่ยาก เมื่อถามถึงความแน่นอนกับการรักษา ว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายชนิดนี้ จะหายขาดได้หรือไม่ เพราะจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขพบว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิตกว่า ห้าหมื่นหกพัน ราย และยังมีแนวโน้มที่จะพบผู้ป่วยโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ ยี่สิบสาม สอดคล้องกับองค์การอนามัยโลกที่คาดการณ์ว่าอีก สิบแปด ปีข้างหน้านี้ ประชากรโลกจะมีผู้ป่วยถึง สิบเอ็ดล้านสี่แสนคน ดังนั้นวิธีการรักษาด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เคมีบำบัด โภชนาการบำบัด หรือแม้แต่การผ่าตัด วิธีใดจะเป็นแนวทางการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย รวมถึงการเตรียมรับมือเพื่อชนะกับโรคร้ายชนิดนี้ จะมีทางปฏิบัติอย่างไรบ้าง ช่วงต่อไป รายการช่วยคิดช่วยทำจะมาสนทนาในประเด็นนี้กันครับ
เหงื่อหน้ามันเงา ทั้งเสียหน้าดูหมองคล้ำ
สูตรใหม่ ครีมการ์นิเย่เมน Turbo Light Oil Control แร่ธาตุช่วยดูดซับติดกับแป้ง ห้า เท่า ไม่ชุ่มเหงื่อ ไม่มันเงาตลอดวัน ผิวดูใส จุดด่างดำดูจางลง
เหงื่อความมันเอาอยู่
ใหม่ ครีมการ์นิเย่เมน
มิสุมารุให้
โอ้ยนี่เข้ามาแล้ว
งานเลยเราจ่อยเลย
มิสุมารุให้
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ไกล แสนไกลสุดของขอบฟ้า
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
คุณแม่ครับ ยกน้องมัสซีผมเถอะ
ฝันไปเถอะ ถามลูกปืนฉันดูก่อนไหมล่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ศาลปกครองกลางไม่รับคำฟ้องกรณีฝ่ายค้านยื่นฟ้องให้มีคำสั่งเพิกถอนมติครม.ที่อนุมัติเงินเยียวยาเหยื่อการเมืองเนื่องจากเห็นว่าผู้ฟ้องไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงสภาเลื่อนการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สอง ร้อยเก้าสิบเอ็ด วาระสอง ไปพิจารณาต่อในวันจันทร์หน้า เพื่อเปิดโอกาสให้สภาผู้แทนราษฎรได้ประชุมพิจารณากฎหมายและกระทู้ที่ค้างอยู่ รองนายกรัฐมนตรีเผย มีกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่ เรียกค่าหัวคิวร้อยละยี่สิบจากประชาชน ที่ได้รับเงินเยียวยาจากผลกระทบเหตุรุนแรงในจังหวัดชายแดนใต้ เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรณีระบุ หลุมไฟที่พิษณุโลกเป็นแก๊สมีเทน เกิดจากการสะสมของเศษขี้เลื่อยและถ่านเก่า เมื่อเจอน้ำท่วมทำให้เกิดปฏิกิริยาลุกเป็นไฟเมื่ออากาศร้อน ทางการสหรัฐรายงานพบวัวติดเชื้อวัวบ้าทางตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่ให้ความมั่นใจว่าเนื้อจากวัวตัวดังกล่าวไม่ได้เข้าสู่ห่วงโซ่อาหาร
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นมะเร็งนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับโรคร้ายโรคนี้ที่ฆ่าชีวิตคนไทยและคนทั่วโลกไปมากมายเหลือเกินวันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒิค่ะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งภาควิชาอายุรศาสตร์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาช่วยคิดช่วยทำกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พอพูดถึงเรื่องของมะเร็งเป็นโรคหนึ่งที่น่ากลัวมากสิ่งหนึ่งที่กำลังสนใจก็คือว่ามะเร็งที่นำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอวัยวะที่เป็นบ่อเกิดของมะเร็งไปจากเดิมเนี่ยของผู้หญิงนี่เป็นมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนี้กลายเป็นมะเร็งเต้านมไปแล้ว
ถูกต้องครับแต่นี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ
โอ้ เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์คะถึงมีการเปลี่ยนแปลงอวัยวะที่เกิดเป็นมะเร็งได้
ก็ปัจจัยเสี่ยงแตกต่างกันไปนะครับสาเหตุสำคัญก็คือหนึ่งเนี่ยคนไทยเนี่ยเริ่มมีการอยู่แบบฝรั่งละอยู่แบบชาวตะวันตกนะครับมะเร็งก็เหมือนโรค
อืม ค่ะ
import อยู่แบบฝรั่งก็จะไม่ได้โรคฝรั่งแถม
แหมโลกาภิวัตน์เลยนะคะ
โลกาภิวัตน์อยู่อย่างไทยก็ห่างไกลมะเร็งเต้านม
รับ อ๋อค่ะ
แต่แล้วก็เราก็ทราบว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นเจออันดับหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเกิดขึ้นจากโรคติดเชื้อก็คือ
ค่ะ
ไวรัสหูดนะครับโดยเฉพาะชนิด สิบหก กับ สิบแปดแต่ตอนนี้เรามีการฉีดวัคซีนมีการตรวจตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยโรคนั้นก็
อ่า รักษาได
รักษาได้แล้วก็ลดน้อยลงแต่นี้มะเร็งเต้านมเนี่ยปัจจัยเสี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงเลยเรายังทำตัวแบบชาวตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นโรคแบบตะวันตกก็มาสู่ผู้หญิงไทยครับ
้ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อะอะ อะไรที่เรียกว่าทำตัวแบบตะวันตกคะอาจารย์มีอะไรบ้าง
ก็หนึ่งกินอาหารจานด่วนนะครับไขมันเยอะๆนะครับกิน
อ๋อ
กินกินอาหารไม่กินผักผลไม้ฟาสต์ฟู้ดปล่อยตัวให้อ้วนใช่ไหมครับ
ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ไม่กินผักสดผลไม้นะครับแล้วก็อยากให้สวยเป็นสาว
อืม
สองพัน ปี ก็กินฮอร์โมนเพศหญิงทดแทนเนี่ยนะครับโดยที่ตัวเองมีปัจจัยเสี่ยงอยู่นะฮะก็อาจจะเป็นได้หรือว่า
อืม อ๋อ
เริ่ม การแต่งงานการมีบุตรเนี่ยก็เป็นการป้องกันมะเร็งเต้านมเพราะว่าจะมีการตัดฮอร์โมนเพศหญิงทีนี้ ผู้หญิงไปทำงานก็แต่งงานช้าลงนะครับหรือว่าหลายๆคนก็เป็นโสดไม่แต่งงานคือถ้าเป็นโสดแล้วก็มะเร็งเต้านมถามหาแต่ถ้าแต่งงานมีสามีหลายคนก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกเพราะว่าต้องเลือกเอาจะแบบไหนเพราะนั้นเกิดจากโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ครับ
อืม ค่ะ มะเร็งปากมดลูก <laughs> ต้องเลือก เลือกเอาจะเป็นตรงส่วนไหน
ครับเป็นผู้หญิงนี่ลำบากจริงๆครับ
<laughs> ใช่ค่ะผู้ชายก็ก็เป็น มะเร็งเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมะเร็งที่อวัยวะภายในใช่ไหมคะอาจารย์ที่ส่วนใหญ่เป็น
ผู้ชายเนี่ยเกิดจากโรคติดเชื้อครับในบ้านเราเนี่ยเจอมะเร็งตับอันดับหนึ่งนะครับถ้าทางภาคกลางหรือส่วนต่างๆของประเทศไทยก็จะเป็นมะเร็งตับเกิดจากไวรัสตับอักเสบชนิด
อ๋อ
B ส่วนน้อยเกิดจาก C
ก็คือเรื่องของการทานอาหาร
เกิดจากการติดต่อมาโรคเอดส์ครับคือติดต่อทางเลือดนะฮะเราติดต่อจากแม่ไปลูกหรือติดต่อจากการร่วมเพศอันนี้เกิดจากไวรัส B นะแต่ถ้า
อ๋อเหรอคะ จากร่วมเพศด้วยอ๋อ
ถูกต้องถ้าเป็นถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นเราไวรัส C เขาจะเยอะนะครับตับอักเสบชนิด C เดินมาสิบสองคนในในถนนนะครับก็จะเป็นไวรัส B หรือ C เนี่ยหนึ่งคนนะครับคนไทยเราเนี่ย
คนไทยเนี่ยเหรอคะ
นะครับสิบทุกหนึ่งในสิบสองคนจะมีไวรัส B หรือ C เพราะฉะนั้นอุบัติการเยอะมากก็ทำให้มะเร็งตับเนี่ยเจอเยอะแล้วก็
อ๋อ
ผู้ชายเวลาติดเชื้อไวรัส B เนี่ยโอกาสจะเป็นมะเร็งมากกว่าผู้หญิงสามเท่า
อ๋อ
นะอันนี้เราไม่ทราบแน่นอนว่าเกิดจากอะไรเพียงแต่
เอ๊ะไวรัสซีนี่มาจาก
ไวรัส C ส่วนใหญ่มาจากการติดติดต่อทางเลือดครับคือการให้เลือดพอให้เลือดปั๊บเนี่ยก็จะเอาไวรัส
อะไรคะอาจารย์คะ
C เข้าไปด้วยแต่ตอนนี้เรามีการตรวจคัดกรองเนี่ยโอกาสจะเป็นก็ลดน้อยลงไปมากครับ
อ๋อ แปลว่าไวรัส บี ที่ผู้ชายเป็นมากที่นำไปสู่การเป็นมะเร็งตับเนี่ยมาจากเรื่องของของการถ่ายเลือดด้วย
ถูกต้องครับคำมาส่วนใหญ่มาจากการถ่ายเลือดหรือทางเพศสัมพันธ์
การ เพศสัมพันธ์ซึ่ง
ครับหรือว่าจากแม่ไปลูกครับเป็นได้สามแบบครับ
อ๋อแต่ว่าเพศสัมพันธ์ก็คืออาจจะมีความไม่อะไรนะคะ ไม่รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะครับคือว่าบังเอิญไปไปมีสัมผัสกับคนที่ก็มีเชื้อนี้อยู่แล้วเชื้อมันก็อยู่ในน้ำน้ำคัดหลั่งก็ทำให้เกิดการติดต่อได้
อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ ซึ่งผู้หญิงถ้าเป็นไวรัส บี ก็จะไม่ไม่รุนแรงจนกลายเป็นมะเร็งตับ
อ่าเป็นเป็นได้เหมือนกันแต่ว่าเจอน้อยกว่าครับ
เหมือนผู้ชาย อ๋อ
อัตราส่วนผู้ชายและผู้หญิงประมาณหนึ่งต่อสาม
เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าผู้ชายเป็นมากมันไม่ต้องมีพาหะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับเป็นใช่ครับคือมันจะปัจจัยตัวเองบวกกับปัจจัยของไวรัสนะครับคือในในประเทศไทยเนี่ยจะมีมะเร็งจากโรคติดเชื้อเยอะเลยแต่ที่เจออันดับหนึ่งก็คือไวรัส
อื ม อ๋อ
B หรือ C แต่ถ้าทางภาคอีสานเนี่ยจะเป็นพวกพยาธิใบไม้ในตับพวกนั้นเนี่ยจะทำให้เป็นมะเร็งท่อน้ำดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ซึ่งก็ทานอาหารไม่สุกถูกไหมคะพยาธิใบไม้
ก็เกิดจากกินปลาที่มีพาหะอยู่นะครับเช่นกินก้อยปลาปลาดิบเนี่ยแล้วจะมีไข่ของพยาธิใบไม้ในตับอยู่นะฮะนี่เป็นวงจรซึ่งรักษาไม่ยากแต่ก็ทางอีสานก็ยังเจอเยอะอยู่นะครับเพราะ
ใบไม้ อ๋อ เออ ซึ่งก็ไม่ยอมรับไม่ไม่ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้รักษาประมาณนั้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการพอมาถึงมักจะรักษายากมักจะเป็นระยะที่เป็นมากแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายและเป็นอัตราตายอันดับหนึ่งของคนไทยคือมะเร็งตับทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ อ๋อทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วย
ถูกต้องครับมะเร็งเต้านมเจอเยอะจริงแต่ว่า
ไม่ตาย
เจอเจอสามคนตายหนึ่งคนสองคนยัง
อ๋อยังรักษาได้
มีมีนวัตกรรมในการรักษาได้แต่ว่า
อ๋อมะเร็งเต้านมนี่เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะหายไม่ตายได้แต่ถ้า
ครับ โอกาสโอกาสที่จะตายก็สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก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  เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังรักษาหรือหายขาดหรือยืดชีวิตได้ครับ
อาจจะรักษาได้ อ๋อแต่ถ้าตะเป็นมะเร็งแล้วตายเลยเนี่ยตับอันดับหนึ่ง
ตับนี่ตายเร็วนะครับคือถ้าเป็นก็ภาวนาอย่าเป็นมะเร็งตับเพราะว่า
อ๋อ เพราะอืม
อันตรายมากแต่เราก็มีนวัตกรรมในการรักษายืดชีวิตคนไข้ได้ครับ
เพราะเห็นหลายคนนะคะสามเดือนหญิงมีเพื่อนเพื่อนรู้จักกันเนี่ยสามเดือนไปเลยสามเดือนไปตาเหลืองใช่ไหมคะอาจารย์ตัวเหลืองแล้วก็
ครับ ครับถูกต้องครับถ้าถ้าเลือกได้ก็เลือกเต้านมดีกว่าตับนะครับเพราะว่าเต้านมอยู่ได้นานหน่อยตับนี่จะสั้นมากเลย
แล้วก็ไปเลยน่าสงสารมาก <laughs> ไม่เอา ไม่เอาเลยได้ไหมคะอาจารย์คะ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าเราเป็นมะเร็งได้ยังไง เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการค้นคว้าทันสมัยมากขึ้น
ครับ
รู้สาเหตุที่แน่ชัดมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
สาเหตุของมะเร็งนี่เราทราบเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนน้อยที่เรายังไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเกิดจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในก็คือเรื่องของพันธุกรรม
อืม อ๋อ
พ่อแม่ให้มา
ค่ะ
เรียกว่ามรดกมะเร็งนะครับจะมีโรคบางอย่างที่ติดต่อจากที่ที่จากพ่อแม่ให้มาอยู่ในสายเลือดอยู่ในอยู่ในยีนส์นะครับเพราะนั้นเจอได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากโรคทำตัวเองด้วยความไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การที่เราจะรู้เราเราก็สามารถสร้างภูมิรู้เนี่ยสู้มะเร็งได้นี่สำคัญมากเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
สาเหตุหลายๆอย่างอย่างอย่าง
เช่น
โรคมะเร็งตับนี่ทราบชัดเจนแล้วว่าเกิดจากไวรัส B หรือ C เพียงถ้าเราไม่ให้ติดต่อเราก็ป้องกันได้หรือว่า
อา อา
เกิดขึ้นจากตับแข็งคนไทยนี่ดื่มเหล้าติดอันดับโลกเพียงถ้าเราพยายามไม่ดื่มเหล้าหรือว่าดื่มแต่พอดื่มแบบพอเพียงเนี่ยนะครับคือไม่ดื่มไม่ใช่ดื่มจนเหล้าหมดโลกเนี่ยนะพวกนี้พวกนี้ก็จะเป็นตับแข็งนะครับและถึงแม้คนที่เป็นก็คอยติดตามระวังไม่ให้เป็นนะฮะ
อืม ดื่มแบบพอเพียง อา ดื่ม อา ค่ะ
และส่วนในผู้หญิงก็พยายามอยู่อย่างไทยห่างไกลมะเร็งเต้านมก็เป็นอีกอันนึงที่สามารถจะทำได้แต่เพราะเราทราบปัจจัยเสี่ยงต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง
อืม ค่ะ
บุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญชัดเจนเลยเรารู้ว่าสูบบุหรี่ก็ทำให้เป็นมะเร็งปอดใช่ไหมครับก็
อืมค่ะ
คนแย่งสูบบุหรี่เยอะแยะบุหรี่ก็ยังยังมีมีการใช้อยู่ทั่วไป
อา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงให้ได้และที่สำคัญโรคติดเชื้อซึ่งโรคติดเชื้อมีอยู่สิบกว่าชนิดที่ทำให้เป็นมะเร็งได้ถ้าเราทราบว่ามีชนิดไหนบ้างเราจะได้คอยระวังป้องกันนะครับ
อืม อา อะ งั้นเดี๋ยวกลับมาคุยอาจารย์พูดถึงโรคติดเชื้อ เดี๋ยวมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าโรคติดเชื้อมีอะไรบ้าง แล้วฟังดูเหมือนกับสาเหตุที่เราเคยสงสัยว่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เป็นมะเร็งนั้น กลายเป็นปัจจัยจริงๆแล้ว จากการวิจัยหลายๆเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรต่างๆ เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
อยากดูเด็กลงกันเหรอ แอนเปลี่ยนมาใช้
L'Oreal Revitalift สูตรใหม่ ริ้วรอยร่องลึกดูลดลงที่ แปด จุดสำคัญทั่วใบหน้าถึงลำคอ เพื่อผิวเนียนเรียบดูอ่อนเยาว์กว่าที่เคย เมื่อใช้คู่กับแป้ง L'Oreal Revitalift
กล้องวงจรปิดไฮวิวแจกโชคแพ็คคู่คนซื้อก็ได้คนขายก็ได้ด้วย เพียงคุณเขียนชื่อนามสกุลลงบนชิ้นส่วนกล้องวงจรปิดไฮวิวแล้วส่งมาที่ เอ แซด King ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ ธันวาคมศกนี้ คุณอาจเป็นผู้โชคดีได้ขี่เบนซ์รวมรางวัลมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท มีไฮวิวไม่มีวิว
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเริ่มงานโครงการเพื่อเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยทรงมุ่งเน้นการพัฒนาโดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาพร้อมกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น นอกจากนี้ทรงพยายามค้นหาวิธีการและรูปแบบกิจกรรมที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เหมาะสมสอดคล้องตามความหลากหลายในแต่ละชุมชนและวัฒนธรรมของท้องถิ่น ดังพระราชดำรัสที่ว่าเป้าหมายต่างๆที่รวมอยู่มีหลายอย่าง เช่น อยากให้ได้รับความรู้ทางด้านวิชาการ ทางด้านหนังสือดีขึ้น ทั้งให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อมีสุขภาพที่แข็งแรง ก็จะมีความสามารถในการศึกษาสูงขึ้นไปอีก หรือว่ามีความสามารถมีแรงที่จะประกอบอาชีพได้ดียิ่งขึ้น
เฮ้ย ยอดบารมีจะทำ
เอ๊ะ
คุณยอดบารมีทำอะไร
ครับผมยอดบารมีจะทำเวิร์กช็อปสมุนไพรไทย ใครสนใจติดตามรายละเอียดได้ในเรื่องเด่นเย็นนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที
ช่วยคิดช่วยทำร่วมกับครอบครัวข่าวสามจัดค่ายอบรมปั้นฝันนักข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำให้กับเพื่อนๆชั้นประถม สี่ถึงหก ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้ หาข่าวเพิ่มได้ที่ เฟซบุ๊ก เด็กคิดเด็กทำหรือโทร ศูนย์สอง หนึ่งห้าแปด หนึ่งสามเจ็ดห้า ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อรองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์จากโรงพยาบาลจุฬายังอยู่กับเรานะคะอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงว่าสาเหตุหลักๆที่ตอนนี้วิจัยค้นพบชัดเจนแล้วก็คือโรคติดเชื้อที่จะนำไปสู่การเป็นมะเร็งได้มีโรคอะไรบ้างนะคะอาจารย์คะ
ครับคือจากรายงานเมื่อปีคศสองพันแปดเนี่ยพบว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยนะครับจะมีสาเหตุของมะเร็งเนี่ยเกิดจากโรคติดเชื้อประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอาจจะสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากกรรมพันธุ์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจากโรคติดเชื้อ
อันนี้มี อ่าใช่ใช่ครับ ทีนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องระวังหนึ่งก็คือพยาธิใบไม้ในตับนะครับเกิดจากการกินก้อยปลาดิบทางภาคอีสานอันที่สองก็ไวรัส
ค่ะ อ่า ค่ะ
B กับไวรัส C นะครับอันที่สามเนี่ยเชื้อไวรัสชื่อ
อ่า
Epstein-Barr ไวรัสทำให้เป็นมะเร็งโพรงหลังจมูก Nasopharyngeal carcinoma
มามาจากไหนคะเชื้อตัวนี้
พวกนี้ก็มาจากในอากาศแบบการติด สูดดมเข้าไปติดต่อให้ไข้ไข้หวัดนะครับแล้วก็ทำให้เป็นมะเร็งโพรงหลังจมูกหลังจากรับสารก่อมะเร็งอย่างอื่นเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
อันหนึ่งที่น่ากลัวมากคือมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับเราเจอเจออยู่เรื่อยๆปรากฏว่าคนที่กระเพาะอาหารเป็นแผลเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อ Helicobacter pylori
อืม
ซึ่งเจ้าเชื้อตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เป็นมะเร็งได้นะครับประมาณสามถึงห้าเท่ากินเข้าไปครับ
มาจากไหนคะเชื้อตัวนี้
คือคนเอเชียเนี่ยเราจะกินอาหารร่วมกันไม่ใช่ช้อนกลางใช้ตะเกียบใช้ส้อมจิ้มไปไอเชื้อโรคก็เข้าไปแล้วเชื้อตัวนี้มันทนกรดก็ไปไปไปทำให้เป็นแผลและทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้
อ๋อ อ๋อแต่มาจากอาหารประเภทไหนไม่ได้ระบุใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ครับคือว่าเขาเขาจะอาศัยอยู่ในกระเพาะเป็นเป็นเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะนะครับแล้วก็วันดีคืนดีออกมาตามน้ำย่อยเนี่ยแล้วก็แพร่ไปสู่คนอื่นทำให้เป็นแผลในกระเพาะคือตอนนี้เนี่ยโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเกิดจากเชื้อ
ค่ะ อ๋อ
Helicobacter pylori ซึ่งตัวนี้ถ้าติดเข้าไปจะทำให้เป็นแผลเรื้อรังทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้ครับ
อ๋อ อ๋อมาจากการทานอาหารร่วมกันเนี่ยแล้วก็ติดกันไปติดกันมาอ๋อค่ะเนี่ยช้อนกลางนี่สำคัญมากเลย
มาจากการทานอาหารร่วมกันนี่แหละครับถูกต้องแล้วครับ แล้วก็ นั่นแหละครับครับถูกต้องเลยครับ
อ่ะเชื้อตัวอื่น
ครับเชื้อตัวอื่นก็อย่างที่เราทราบกันครับก็คือไวรัสหูดนะครับซึ่งมีอยู่หลายสายพันธุ์นะฮะที่สำคัญคือ
ถูก ค่ะ
สิบหก กับ สิบแปด ซึ่งอันนี้เกิดจากการร่วมเพศเพราะว่า
ค่ะ
ผู้ชายเป็นพาหะเสร็จแล้วก็ถ่ายทอดไปให้ผู้หญิงจากการร่วมเพศนะครับเสร็จแล้วก็ทำให้ปากมดลูกอักเสบเกิดเป็น
ผู้หญิง อ๋อ
ทำให้เกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ มีการศึกษาวิจัยพบว่าผู้ชายที่เป็นพาหะเนี่ยถ้าเราฉีดวัคซีนให้เขาเนี่ยก่อนอายุ
อ๋อ
สิบสอง ปีเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้ผู้ชายติดเชื้อ
ค่ะ
ถ้าผู้ชายไม่ติดเชื้อ
อ๋อ ผู้หญิงก็ไม่ติด
ก็จะป้องกันผู้ชายผู้หญิงไม่ให้ติดต่อได้
อุ๊ยจับลูกชายไปฉีดเลยนะคะเนี่ยมีมีวัคซีนแล้วใช่ไหมคะ?
อันนี้อันนี้ ที่ที่อย.ในต่างประเทศเนี่ยอนุมัติให้ใช้คือวัคซีนเนี่ยฉีดป้องกันแต่ควรจะฉีดก่อนอายุ สิบสอง ปีนะครับเพื่อป้องกัน
อาเหมือน เหมือนป้องกันเอ่อ
ถูกต้องป้องกันตัวตัวก่อเรื่องใช่ถูกต้องก็คือเป็นโรคที่สามีให้มาเพียงก็คือถ้าป้องกันสามีปั๊บภรรยาก็ไม่เป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์อันนั้นก็เป็น
ปากมดลูกของผู้หญิงให้ฉีดตั้งแต่เด็ก โอ๊ย ค่ะ ๆ
โรคติดเชื้ออันหนึ่งอีกอันนี้ก็คือเป็นพยาธิที่เกิดขึ้นชอนชัยในกระเพาะปัสสาวะพวกนี้เจอที่อียิปต์นะครับเรียกว่า
อ๋อ
Schistosoma haematobium นะพวกนี้จะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะเป็นเลือดทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนี่คือโรคติดเชื้อต่างๆที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ครับเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นมาจากกรรมพันธุ์แหละ โรคติดเชื้อแหละแล้วก็นอกนั้นก็คือเรื่องของการใช้ชีวิต
ถูกต้อง ครับ
ประจำวันที่อาจารย์บอกทานอาหารไขมันสูง
ถูกต้อง ครับ ครับ
มันมีอะไรความเครียดอะไรพวกนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็อีกโรคหนึ่งโรคติดเชื้อที่สำคัญมากก็คือโรคเอดส์
บุหรี่ อ๋อเอดส์
เอดส์ที่ทำให้เป็นมะเร็งหลายชนิดเป็นห้าหกชนิดเลยนะครับ
ตอนนี้เราเลิกไม่ค่อยพูดเรื่องเอดส์กันแล้วนะคะ ไม่ เหมือนไม่กลัวกันเลยเนาะ
เอา เราเจอ ตอนนี้ที่ติดเชื้อก็ยังเป็นล้านคนแต่ว่าบังเอิญมียาดี คนที่มีชีวิตอยู่ได้นานที่สุดคนหนึ่งเนี่ยคือ
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นฝรั่งที่เคยมาทำนิทรรศการในประเทศไทยเนี่ยเขาอยู่ได้ถึง
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีหลังจากที่ติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็มียาดีๆแต่ว่า
ยี่สิบเจ็ดปีเออ ๆ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ระบาด ตอนนี้มันก็ยังระบาดเยอะอยู่
มันก็ยังเป็น epidemic คือเป็นระบาดอยู่เพราะนั้นก็เป็นโรคทางเพศสัมพันธ์ถ้าเราป้องกันส่วนนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องการให้เลือดด้วยมีสองส่วนครับ
เออ ค่ะ ๆ ๆ ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ อาจารย์เมื่อ ก เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงบุหรี่
บุหรี่นะครับชัดเจนมากแล้วก็
ชัดเจนอาหาร
สุรานะครับแอลกอฮอล์ทั้งหลายแล้วก็อาหารถ้าหากว่าเรารับประทานอาหารไขมันสูงเนี่ยแล้วปล่อยตัวให้อ้วนเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะว่าความอ้วนเนี่ยเป็นสาเหตุของมะเร็งอย่างน้อยหกชนิดนะครับและการออกกำลังกายถ้าเราออกกำลังกายน้อยลงเนี่ยภูมิคุ้มกันต่ำนะครับแล้วก็อ้วนขึ้นเนี่ยก็จะเป็นมะเร็งเกิดขึ้นได้เพราะการออกกำลังกายช่วยได้ป้องกันมะเร็งเต้านมมะเร็งหลายชนิดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นไซต์ต่างๆการรักษาปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะแบ่งนวัตกรรมในการรักษาเป็นหลายอย่างอันที่หนึ่งก็คือรักษาตามเป้าหมายปัจจุบันนี้ไม่ใช่มาถึงก็เคมีบำบัดหรือรังสีรักษาแต่ต้องหาเป้าหมายในการรักษา
เอ่อสุรา ค่ะ อืม โอ้ อืม ค่ะแล้วการรักษาปัจจุบันนี้ทันสมัยไหมคะอาจารย์? ค่ะ ค่ะ อาๆ ค่ะ
ยาที่ดีสุดในปัจจุบันนี้ก็เป็นยาที่รักษาตามเป้าหมายเช่นมะเร็งปอดนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นไปได้ที่เราสามารถรักษามะเร็งปอดด้วยยาเม็ดรับประทานแค่วันละเม็ดเนี่ยเรายืดชีวิตคนไข้ได้ถึงสองปี
อา
จากแทนที่สมัยก่อนหกเดือนเสียชีวิตไม่ต้องเป็นเคมีบำบัดแต่ต้องตรวจ
ค่ะ แต่ก็แพง
แต่ก็ก็ก็อาจจะมีราคาสูงและและต้องมีการตรวจ
ใช่ไหมคะ?
ดี เอ็น เอ ด้วยว่าเขาเป็นชนิดที่ตอบสนองไหม
อ๋อ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีพวกยาที่รักษาตามเป้าหมายหลายชนิดเช่นยับยั้งเฮอร์ทูหยุดยั้งมะเร็งเต้านมนะครับ
อืม
แล้วก็มียายับยั้งเส้นเลือดหยุดยั้งมะเร็งได้หกชนิดเป็นต้นเนี่ยนะครับนี่ก็มียาใหม่ๆเยอะแยะฮอร์โมนบำบัดตัวใหม่ล่าสุดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาและอังกฤษก็คือยายับยั้ง
ค่ะ ค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งเจอเยอะในผู้บริหารก็ตอนนี้กำลังขึ้นทะเบียนอย.
ใช่ อา อ๋อผู้บริหารเลย
ผู้บริหารเป็นเยอะครับมะเร็งต่อมลูกหมากครับเป็นเยอะเลยครับ
ส่วนอ๋อค่ะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยฟังดูอะมีความทันสมัยในเรื่องของการรักษาก็จริง แต่ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายแพงแน่นอน
ถูกต้องครับ
อันที่ สอง เนี่ยคุณภาพชีวิต แย่ลงแน่นอนจากการคนที่นะคะคนที่ป่วยเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือ
อาจจะมีปัญหาได้ครับถูกต้องครับ
ต้องไม่เป็น
ต้องไม่เป็นดีที่สุดครับ
ทำยังไงถึงจะไม่เป็นอาจารย์บอกว่าเราจะต้องมาสร้างภูมิรู้สู้มะเร็งกันนะคะ
ถูกต้องครับ
ทางรายการชีวิตชีวาร่วมกับรายการช่วยคิดช่วยทำได้เชิญอาจารย์นรินทร์เอาไว้นะคะอาจารย์หมอนรินทร์เอาไว้ที่เราจะมาจัดเป็นกิจกรรมวิธีการดูแลสุขภาพของเรานะคะสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติเราจะจัดครั้งที่ห้านะคะที่โรงเรียนโรงแรมปัตตาเวียรีสอร์ทแอนด์สปาที่ปราณบุรีสวยมากสวยมากนะคะที่ประจวบคีรีขันธ์จัดกิจกรรมวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ใครสนใจอยากจะไปเรียนรู้สู้มะเร็งกับอาจารย์หมอนรินทร์นะคะซึ่งเราจะมีเรื่องของการพิชิตมะเร็งทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนการใช้สมุนไพรไทยสมุนไพรจีนนะคะรวมถึงการออกกำลังกายการทำสมาธิอะไรต่างๆในการที่จะป้องกันมะเร็งใครสนใจติดต่อรายการช่วยคิดช่วยทำและรายการชีวิตชีวาได้เดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วกันเราจะไปเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้รับจำนวนจำกัดวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอนรินทร์มากๆมาช่วยคิดช่วยทำกับเราแล้วยังจะไปชีวิตชีวากับเราด้วยเหมือนกันนะคะเอาล่ะพบกับอาจารย์หมอนรินทร์ได้
ขอบคุณครับ
ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้วันนี้เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้มีอะไรน่าสนใจกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีครับ ช่วงปิดเทอมแบบนี้เพื่อนๆทุกคนคงอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนกับครอบครัว วันนี้ผมมี ห้า อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาฝากครับ อันดับที่ ห้า เกาะตะปู จังหวัดพังงา เป็นเกาะเดี่ยว รูปร่างคล้ายตะปู การชมเกาะตะปู ต้องชมในระยะไกลจากเรือ หรือจากสันดอนของเกาะเขาพิงกัน ไม่สามารถขึ้นไปบนเกาะได้ครับ อันดับที่ สี่ เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีลักษณะโค้งเว้าเหมือนกับเมล็ดถั่ว ในบริเวณใกล้เคียงกับเกาะเต่า ยังมีเกาะนางยวน ซึ่งเป็นแหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยมากทั้งสองเกาะครับ อันดับที่สาม ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นป่า มีต้นน้ำลำธารของแม่น้ำหลายสาย และเป็นส่วนหนึ่งของต้นน้ำปิง ที่ให้พลังงานไฟฟ้าที่เขื่อนภูมิพล อันดับที่สอง พัทยา จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย และเป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาติที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะหาดทรายที่ทอดยาวไปตามแนวชายฝั่งทะเล อันดับที่หนึ่ง เกาะช้างจังหวัดตราด ซึ่งมีโรงแรมและรีสอร์ทมากมาย นักท่องเที่ยวนิยมมาดำน้ำ และด้วยภูมิประเทศที่มีป่าเขาอยู่กลางเกาะ นักท่องเที่ยวจึงสามารถท่องเที่ยวแบบเดินป่าขี่ช้างก็ได้เช่นกันครับ อันที่จริงประเทศไทยเรายังมีอีกหลายสถานที่ที่สวยงามให้เพื่อนๆได้เที่ยวกันนะครับ อย่าลืมใช้ของไทย กินของไทย เที่ยวเมืองไทยกันนะครับ ผมเด็กชายอธิพัฒน์ ทิพย์เสถียร ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานครับ
วันนี้ต้องติดตามที่ประชุมสภาจะพิจารณาวาระเรื่องการขอตัวในคันชิตทัพสุวรรณ สสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์ไปสอบสวนคดียิงอดีตนายกอบจสมุทรสาคร รัฐมนตรีกลาโหมนำผบ.เหล่าทัพเยือนจีนอย่างเป็นทางการ กระทรวงพาณิชย์จะแถลงตัวเลขส่งออกเดือนมีนาคม